แล้วดึง
ทำไม เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เล่นจะหลุดแล้วอ่ะแค่วันเดียวจะหลุดแล้วทุกคนไม่ได้ไปดูนมันไม่ได้ดูนด้วยนะอันนี้แค่ หลุดแล้ว แค่ไง
เออ
กัด หลุดแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเราจะ อมทีหนึ่ง อ่ะ อ้า เอ้ยไม่เจ็บนะ
รู้ยัง
เดี๋ยวถือ
อ่ะ
<coughs> ขอกินน้ำแบบแป๊บนึงนะ
เออ
เพิ่งเห็นครั้งแรก
อืม
อืมอืม
เดี๋ยว ไม่ไม่สู้อยู่
อ
อ่า
ื
เอายังเอายัง
ม
เดี๋ยวเอายังเอายัง ดึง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  ดึงดึงเอ้ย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 
กระดาษทิชชู่เลือดออกเลือดออกเลือดออก
อ่ะ
ปกติไม่ออกนะ
นี่อยู่ช่องอะไรเนี่ย
แอะนะคะ
ยังไม่ได้ด้านเลยอ่ะลุย
<laughs> ช่างมาเถอะวันนี้ก็อยู่กับช่องแอร์นะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องแอร์นั่นเองโอเคอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย
อ้าว ใจนะ
ไม่แค่เตือนไว้ก่อน
เหรอ
<laughs> บอกไว้ก่อนจะได้เอา ไอ้นี่ไปเลย
ดึงดึงดึงสองสาม
จะออกละ
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยติดเอง
เตือนทุกคน
ดึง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  ดึงดึง อันนี้มัน
ออกแล้วออกแล้ว
อันนี้มันอันเก่าไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะที่เราไปติดกันอ่ะ
ติดอะไร
มันอันนี้ป่ะที่ดึงเราดึงเลย
ไม่อันนี้
อ๋อล่าง
<laughs>
ตกใจ เออเออ เออเออเออไกลแล้ว
มันนึงนะทุกคนคือ
เออ
เลือด
เออ ไกลแล้วไกลแล้ว ดึงเลย โอ้
แหกกากเองอะ ยังไงดี เรียบร้อยออกแล้ว
ไหน
ออกแล้วออกแล้ว
ไหนไหนแบแบ
อืม
โอ้โห โอ้ย เออว่ะไหนดูฟัน ฟันนะ
เหรอ
หรอเอ้ยหรอ
เหรอเลยเหรอนี่เลยอ่ะ
เอ๊ะนิ่งๆเออ
<laughs> อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย